สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมม่อนศุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ วันนี้มาพบกับความเมตตามหาเสน่ห์นะครับ มนตราอีสานใต้นะครับ ด้านหน้านี้ก็คือพระขุนแผนนะครับครับพระขุนแผนมีใบโปรโชด้วยนะครับ นี่คือพระขุนแผนพรายแม่นิดออยเตรียนสรูนนะครับออยเตียนสรูนราชาอาเศรษฐีราชาดวง ขุนแผนพรายแม่นิดออยเตรียนสรูนเศรษฐีราชาดวงนะครับ ของหลวงปู่อาจอชิโต แห่งวัดภูปะปังพระลานชัยพระลานไทรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือได้ว่าสร้างมาหลายปีแล้วนะครับเป็นพระที่มีความสวยงามมากนะครับพี่ๆและมีเกจิคณาจารย์ร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกมากมาย ขอเท้าความก่อนนะครับ หลวงปู่อาจนี้ ท่านเป็นบุตรบุญธรรมของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแห่งวัดไพรพัฒนานะครับ เคยได้ไปจำพรรษาร่วมกับหลวงปู่สวงด้วยนะครับร่ำเรียนวิชาเวทมนต์ต่างๆนะครับตามความเชื่อของสายอีสานใต้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลใกล้ชิดมีภาพชัดเจนนะครับ พระชุดนี้นะครับเป็นชื่องามนามมงคลมากนะครับเศรษฐีราชาดวงนะครับช่วงนี้คำว่าดวงนี้กำลังมาแรงเลยทีเดียวนะครับพี่ๆเกจิที่ร่วมปลุกเสกมีมากมายนะครับในในตอนนั้นนะครับมีเท่าที่เอาคร่าวๆคือมีหลวงปู่แสงยานวโร หลวงปู่สิงห์ทองปภากโรนะครับวัดป่าสุนทรารามจังหวัดยโสธร และที่สำคัญและมีพระภิกษุที่มีชื่อเสียงอีกหนึ่งรูปก็คือหลวงปู่ข้าวแห้งบายกรีมนะครับ จังหวัดสุรินทร์หลวงปู่ข้าวแห้งบายกรีมคำว่าบายกรีมนี้ก็แปลว่าข้าวแห้งนะครับหลวงปู่จะตากข้าวแห้งท่านก็ถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์ ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเช่นเดียวกันประวัติท่านน่าสนใจมากนะครับท่านเป็นหลวงปู่สวงว่ากันว่านะครับว่ากันว่าหลวงปู่สวงนั้นเป็นผู้บวชพระให้ท่านนะฮะตั้งแต่เมื่ออ่าโอ้ท่านมรณภาพก็ประมาณหนึ่งร้อยสี่ปีนะครับหลวงปู่ข้าวแห้งบายกรีมนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงที่ร่วมปลุกเสกพระชุดนี้และหลวงปู่ข้าวแห้งในตอนเสกนะครับไม่เหมือนใครนะครับคือจับพระชุดนี้สาดลงพื้นเลยนะครับสาดลงพื้นเลย สาดทำไมนะครับผู้สร้างก็ตกใจนะครับท่านก็บอกว่าให้พระแม่ธรณีนั้น ช่วยร่วมอนุโมทนาและร่วมปลุกเสกด้วยนะครับนี่ครับ อ่านี่คือความหมายของที่ท่านทำลงไปนะครับ นะฮะ เกจิปลุกเสกมากมายนะครับอาจจะเป็นผงพุทธคุณและผสมพรายแม่นิดนะครับ หลวงปู่อาจนะครับบุตรบุญธรรมของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินและมีเกจิที่ร่วมปลุกเสกมากมายสร้างปีห้าเก้าเป็นรูปแบบของพระขุนแผนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สีเขียวนะเขาจะบอกว่าสีเขียวเหนียวซับนะครับสีเขียวเหนียวซับ ก็จะเป็นพิมพ์พระขุนแผนพิมพ์พรายกุมารนะครับเห็นไหมจะมีกุมารไหว้อยู่นะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับด้านหลังนี้ก็จะมีนางอัปสรานะครับบ่งบอกถึง เวทมนตราแห่งอีสานใต้นะครับ นะครับ ดูครับ สวยงามมากนะครับ วันนี้เราคุยกันสั้นๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะทำคลิปยาวให้ชมนะครับนะฮะ นะฮะนี่ครับ องค์นี้เป็นสีแดงนะครับสีแดง ก็สวยงามนะครับ เป็นเวทมนต์สายอีสานใต้จริงๆนะครับ สมัยนั้นผมน่าจะเรียนอยู่ที่ราชภัฏอุบลนะครับปีห้าเก้าก็ได้มีโอกาสเช่ามานะครับเพราะว่าพระเนี่ยหลวงปู่ท่านอยู่ที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลนะครับผมก็มีโอกาสไปตะเวนเช่ามานะครับรู้สึกตอนนั้นจะเรียนปีหนึ่งด้วย <laughs> โอ้โหไล่ไปหลายปีมากเลยนะตอนนี้แก่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับนี่มีนางอัปสราร่ายรำอยู่นะครับถือได้ว่ามีความเข้มขลังอยู่ในตัวเลยนะครับนี่ครับ ดูครับ สีแดงนะครับ นี่ครับ สีแดงนะครับเอาไปตรงไหนตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็สีเหลืองครับสีเหลืององค์นี้นะครับสีเหลือง สีเหลืองตรงนี้นะครับโอ้ยสวยงามมากนะครับ นี่ฮะ เป็นพระขุนแผนเกจิร่วมปลุกเสกมากมายจริงๆนะครับเกจิร่วมปลุกเสกมากมายจริงๆสวยงามมากนะครับ ดูง่ายๆดูคร่าวๆนะครับอ่านะครับดูครับ หากชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาได้ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับรุ่นนี้มีลูกอมด้วยนะครับลูกอมจะต่อโค้ดนะฮะนี่ฮะดูครับนี่คือลูกอมนะครับรุ่นนี้มีลูกอมด้วยสวยงามมาก นี่ครับลูกอมแบบนี้นะครับ อ่า ไม่ไม่แตกไม่รานนะครับไม่แตกไม่ราน แล้วก็มีลูกอมอีกหนึ่งลูกสีแดง ก็จะเป็นเนื้อพระนั่นแหละครับคือเหลือจากการปั๊มพระก็จะมีการทำลูกอมออกมานะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับได้มาคือได้มาไม่มีไม่มีซองเดิมนะครับผมก็เลยใส่กรอบไว้นะครับ แต่แต่ลูกนี้ไม่มีกรอบนะครับลูกนี้ไม่มีกรอบ ลูกนี้ไม่มีกรอบ และที่ผมใส่กรอบไว้นะครับองค์นี้มีตะกรุดเงินตะกรุดเงินมีจีวรของหลวงปู่อาจด้วยนะครับตะกรุดเงินมีจีวรหลวงปู่อาจ หมายเลขสามร้อยครับสามร้อยนะครับนี่ครับหมายเลขสามร้อยนะครับ นะครับพิเศษนะครับมีโค้ดและหมายเลขนะครับ นี่ครับ หมายเลขสามร้อยตะกรุดเงินครับ สวยงามพระเนี่ยน่าจะเคลือบน่าจะเคลือบน้ำยาเคลือบแลกเกอร์หรือเคลือบอะไรนี่แหละครับนะทำให้ยังมีความสวยงามและผมเชื่อได้ว่าจะเป็นการเก็บรักษาเนื้อพระไว้ได้นะครับอย่างสวยงามนี่ครับ อุ้ยสวยครับเนี่ย นะครับ หากชอบทักกันเข้ามานะครับ แต่ว่าจะมีซองเดิมแค่อ่าซองเดิมแค่สององค์นะครับ มีซองเดิมอยู่แค่สององค์นะครับนี่ครับ โอเคครับ พบกันง่ายๆสั้นๆเท่านี้นะครับ พระขุนแผนนะครับออยเตียนสรูญเศรษฐีราชาดวงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ